วันนี้ให้พี่กิฟต์ลองทบทวนพยัญชนะไทย 44 ตัวค่ะ ปรากฏว่ามัน error อยู่ 5 point ไม่ได้เขียนมา 2 เดือนค่ะ พี่กิฟต์ก็เลยมีหงุดหงิดนิดหน่อย อ่ะ ซ่อมลูก ตอประตาก ยอหญิงแถมมาให้ พอพาน ลอลิงลืม สอสารา อ่ะ พี่กิฟต์ ซ่อมค่ะ ซ่อมอยู่ 5 ตัว พี่กิฟต์พูดด้วยลูก ตอนนั้นอ่านว่าอะไรคะที่ซ่อมอยู่ตัวแรก มันคือตัวอะไรคะลูก อ่านว่าอะไรคะ ดอบดัก ใช่ไหม ดอบดัก เอ๋ ผอผัก อ้าว โอ้โห แถมซิกแซกอีก <laughs> วันนี้มีซ่อมพยัญชนะไทยค่ะ error error เลิกเขียนซ่อมค่ะ ซ่อมตัวแรก ซ่อมตอประตัก ซ่อมตัวแรกค่ะ ตอประตัก ท่องสิคะลูก ซ่อมไปต้องท่องไปด้วย
จอตุตา
ได้จำได้ จริงๆไม่ผิดหรอกค่ะ แค่ตอประตักเขาไปแบกถุงช่วยเท่านั้นเอง ตัวที่2อะไรคะลูก
ยอหญิง
ยอหญิงไม่ผิดค่ะ แต่น้องกิฟเขียนแถมมาให้1ตัว ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้แถมมาให้1ตัว มาแหม่มถือว่าเป็น point ที่ผิด อ่ะ ซ่อมยอหญิงค่ะ อ่านว่าอะไรคะลูกตัวนั้น โอ้ อ่านว่าอะไรคะ
ยอหญิง
ยอหญิง โอ้ 2 เดือนลายมือก็ประหลาดไป <laughs> เห็นไหมคะ ไม่ได้เขียนมา2 เดือนเนาะ เมื่อไหร่โควิดจะไปสักทีนึง error เลย มาเคาะสนิมใหม่ อย่างเรียกว่าเคาะสนิมใหม่ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะลูก อะไรคะ อะไรคะ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
พอพาน
พอพานไม่ได้ผิดค่ะ แต่ตกหล่นค่ะ ตกหล่นพอพานตรงนี้ นี่ ใครต้องเขียนซ่อมพอพานไป เป็นเรื่องปกตินะคะ จะขึ้นป.2 แล้วลืมพยัญชนะไทยเป็นเรื่องปกติ มันเด็กอ่านได้แต่บางทีลืมจุดเล็กๆน้อยๆ เราก็มาทบทวนกันช่วงนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อะไรคะลูก
งอลิง
ลอลิงก็ไม่ผิดค่ะ แต่ตกหล่นลอลิงไป ลืมลิงค่ะ สุดท้ายตัวอะไรคะลูก
สอสี
สอสี สออะไรคะลูก
สอสี
โอ้ สอสีอะไรที่หลังคามันผุๆนะ ที่กี้มันบอกว่า
สอศาลา
ใช่ บอกว่าถ้าเขียนสอสลาไม่ได้ อย่าระวังสอสลาหลังคาจะผุ เห็นไหมคะ สอสลาน้องกิฟเขียนเป็นพอสำเภา <laughs> พอสำเภามีหาง อ้าว โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ท่องได้แต่ลืมนิดๆหน่อยๆ โอเค น้องกิฟซ่อมแล้วค่ะ โอเค โอเค โอเคค่ะ วันนี้พยัญชนะเราจบแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองพรุ่งนี้ลองมาทบทวนใหม่ว่าจะจำได้ไหม 2 เดือนนะ ไม่ได้เขียนนะ 2 เดือน <laughs> error เลย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก เอ้ย